สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับช่อง BigChorn รถบ้านเลยนะครับวันนี้ผมมาปิดการขายนะครับโดยป๋าหวิวนะครับเอ่อบ้านใกล้เรือนเคียงกันเองนะฮะเอ่อเดี๋ยวจะให้ดูว่าจบรถคันไหนนะครับ ด้านหลังผมได้ไงครับไปเป็นไมตี้แวนนะครับไมตี้แวนเครื่อง สอง แอล Turbo นะฮะป๋าครับเดี๋ยวผมขอถามความรู้สึกนิดนึงฮะหลังจากได้ลองขับแล้ว
ครับ ครับผมก็
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สภาพก็โอเคนะครับ ดีเรียบร้อยตาม คำเล่าในในในเฟซที่รีวงรีวิวนะครับ
เหมือนในคลิปไหมฮะ
เหมือนครับใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากคือไม่ได้มีการหลอกต้มหลอกอะไรกัน ไม่เสียเวลา
ไม่แต่งภาพ
ไม่แต่งภาพชอบถูกใจมาดูครับ แล้วไม่ผิดหวัง
อ่าโอเคครับก็ยังยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปใน YouTube เอาไว้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยผมรีวิวไปเนี่ยอย่างน้อยก็ คลิปเนี่ยมันก็บอกได้มากกว่าภาพนิ่งอยู่แล้วนะฮะดูเบื้องต้นก่อนนะครับจะได้ไม่เสียค่าน้ำมันมานะครับมาก็อาจจะแตกต่างไม่มากนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวปิดการขายก่อนนะครับกับป๋าหวิว
อ่าจบครับ ไปซื้อขายเรียบร้อย
นี่เอ้ยมาเดี๋ยวเห็นราคาโอเคงั้นวันนี้ผมและป๋าหวิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ
อ่า
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ